วันนี้เราจะตื่นแต่เช้าไปร้านซูชิหน้าล้นกันตั้งแต่ก่อนร้านเปิดเลยค่ะ
อร่อยเหรอ
จากนั้นนะคะเราก็จะเดินไปย่านอาซากุสะค่ะ พากะทิไปเที่ยวสวนสนุก Asakusa Hanayashiki จากสวนสนุกเราก็เดินไปที่วัดเซนโซจิแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรเองค่ะ แล้วเราก็เดินกลับไปที่ ueno ไปกินอาหารที่ร้านไอซูมุรุซุยซังค่ะ แล้วก็เข้าที่พักพักผ่อนนะคะ เช้ามาเป็น free day แล้วแต่ว่าใครจะเที่ยวที่ไหน เราไป Book Off ส่วนกะทิไปสวนสัตว์ ueno กับป้าค่ะ สี่โมงครึ่งออกเดินทางไปที่สนามบินนาริตะ
เช้าวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ นะคะ วันนี้เราอยู่ที่โรงแรม MarutaniHotel ที่ ueno ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินอาหารกัน
ถูกต้อง
ตอนนี้สายมากแล้วค่ะ ประมาณ เก้าโมงได้แล้วเนาะ
จะสิบโมงแล้ว
เอาเหรอ วันนี้ไม่มีแผนค่ะ ก็คือกินอย่างเดียว ตอนนี้ เก้าโมงสี่สิบห้า นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินซูชิหน้าล้นกันค่ะ เดี๋ยวเดินจากโรงแรมไปประมาณ สองร้อยสามสิบ เมตร ก็จะถึง ตอนนี้เวลา เก้าโมงห้าสิบ นะคะ ยังไม่มีใครมานั่ง
ร้านซูชิหน้าล้นเปิดตอน สิบโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งรอก่อนร้านเปิดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าร้านเปิดแล้วเนี่ยคิวจะยาวมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราขอเป็นคิวแรกๆเลยแล้วกันค่ะ
ตอนเช้ามีคนมาช่วยกันเก็บขยะด้วยอ่ะ เป็นอาสาสมัครหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เขาขี้เป็นใหญ่เลยนี่ มีขยะ มันจะมีพวกขี้บุหรี่ตกที่พื้นเต็มเลย นี่เรานั่งรอคิวอยู่นะ
ตอนนี้เวลา สิบโมงยี่สิบสี่ นะคะ คนมาต่อแถวรอเข้าร้านกันเยอะแล้วค่ะ
เปิดแล้วจ้า สิบโมงสามสิบสองได้เนาะ โอ้ นี่คนแรก
จะให้กะทิ
อร่อยเหรอ
การมานั่งร้านซูชิสายพานนะคะ สิ่งหนึ่งที่ยากสำหรับคนมีลูกก็คือเวลาเขางองแงงอะค่ะ ก็จะยากเลยนะคะวันนี้
ไม่กินไม่หมดหรอกกินแค่นี้
กิน
ตะเกียบอยู่นี่ตะเกียบที่อยู่นี่ ขาขาลง
อุ้ยเขาไม่ให้เอาขาขึ้นเขาพูดแล้วเมื่อกี้ เท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ยอูนี่เนี่ย
เจ็ดแปดร้อยมั้ง
แพงไหม
ไม่แพงนะ อร่อย
ของกะทิเหรอเนี่ยแม่เห็นเขาตักค่ะหลังจากที่เรากินเสร็จแล้วออกมายืนก็มีคนมายืนหน้าร้านรอกันเต็มไปหมดเลยค่ะ
ก็ของดีนะหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเยนสองพันกว่าบาท
เราสามคนเนี่ยนะทำไมมันแพงจังวะ
ที่สั่งของดีด้วยไง สั่งอูนิอ่ะ
อะไร อ๋อ
สั่งอูนิสั่งโอโตโร่เลย
แล้วโอโทโร่มันดีไหม
ก็ก็กินได้นะ
ก็กินได้ก็ไม่ได้ว่าอร่อยมากอะที่อร่อยที่สุดก็คือปลาไหลอะ
อย่างที่เราเคยบอกรสชาติอาหารนี่ต้องลิ้นใครลิ้นมันนะคะ
หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จนะคะ เราก็กลับไปเข้าห้องน้ำที่โรงแรมค่ะ ระหว่างเดินทางกลับนะคะ เราก็เจอช็อปแมวดำค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้กับโรงแรมของเราเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะฝากกระเป๋าก็ตรงนี้เลยค่ะอยู่ใกล้กันมากค่ะ
ก็ให้มาส่งที่ ueno นะตรงเนี้ยช็อปแมวดำอยู่ใกล้กับโรงแรมอ่ะโรงแรมมารุธานีของเรา สีส้มๆนี่อ่ะปา อันนี้มารุธานีโรงแรมเรา มารุธานี
ยอดเลย
มารุธานี
โรงแรมมารุธานีก็มีที่ให้นั่งพักตรงล็อบบี้ด้วยค่ะ
เราคิดว่าประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามเราจะพากะทิไปเที่ยวสวนสนุกที่ ueno เพราะสวนสนุกเขาเล็กมากก็เลยไปช่วงเย็นๆก็ได้
นะ
แต่ช่วงเช้าขอเดินช้อปปิ้งที่ตลาด ueno ก่อนค่ะ
นี่อะไรอ่ะ ร้านมือสองเหรอ
เราเดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็มาเจอช็อป จี ยู Uniqlo ที่อยู่ในตึกที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ
โอ้ มีแบบหลายชั้นด้วยนะ
แล้วเราก็เดินกันมาเรื่อยๆนะคะ จนมาถึง shopping street แถวอาซากุสะค่ะ
วันนี้เดินมาที่สวนสนุกแถวอาซากุสะนะคะ เวลาตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองกว่า ไม่ไกลจาก ueno ค่ะ
แล้วเราก็เดินมาถึงสวนสนุก Asakusa Hanayashiki แล้ววันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ
ค่ะ
คนก็เลยเยอะมากเลยค่ะ
ดูสิ คนเยอะ อันนี้คือค่าเข้านะคะ ถ้าต่ำกว่าสี่ขวบไม่ต้องเสียค่ะ
ไม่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 เปิดไม่เปิด
ตั้ม อ้าววิดีโอแป๊บนึง
เครื่องเล่นต่างๆที่เราเห็นอยู่นะคะ จะไม่รวมกับค่าเข้าค่ะ โดยเราต้องดูว่าแต่ละเครื่องเล่นราคาเท่าไหร่ แล้วก็มาซื้อคูปองเหมือนที่เราจะกิน food court อะไรแบบนี้ค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ
ซื้อตั๋วยังไง
เลขบอกสมมติเลขบอกเลขสี่ก็สี่ร้อยเยนอย่างนั้นนะ เลขห้าก็ห้าร้อยเยน
อ๋อแล้วอันนี้มันเป็นยังไง
เป็นตั๋วตั๋วละร้อยเยนอ่ะพี่ว่า
อ๋อ เป็นตั๋วละร้อยเยน
ใช่ใช่ใช่
เหมือนกับว่าแทนเป็นเงินน่ะเหรอเป็นเป็นคูปองใช้ในนี้เหมือนก็เหมือนเข้า
ใช่ใช่ ใช่ใช่
food court อะไรแบบนี้ใช่ไหม
อ่าอ่า
ไหนของแพนซื้อมาเท่าไหร่
เจ็ดร้อยเยน
เจ็ดร้อยเยน
เล่นได้อย่างเดียวรถไฟเหาะ เจ็ดร้อยเหาะมันใช้ใช้เจ็ดใบ
อ๋อ
ใช้เจ็ดใบก็คือเจ็ดร้อยเยน
อ๋อ อ๋อ อันนั้นเขาถีบเองได้ เครื่องนั้นอ่ะ อืม ดูดิ <laughs> มองเห็นวัดอาซากุสะด้วยนะ
ก็อยากกิน
กลับแล้วค่ะ
หลังจากที่เราออกมาจากสวนสนุกนะคะ เราก็มุ่งหน้าไปที่วัดเซนโซจิที่อาซากุสะห่างกันประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรเองค่ะ
อืมแล้วกลับ
จากนั้นเราก็เดินกลับไปแถวโรงแรมของเรานะคะ เราแวะกินอาหารที่ร้านไอซูมารุซุยซังร้านนี้จะมีสาขาอยู่ทั่วประเทศญี่ปุ่นนะคะ ปกติเวลาเรามาญี่ปุ่นเราก็จะมักจะกินร้านนี้ค่ะ เพราะว่าเขามีอาหารหลากหลายมากเลยค่ะ
มาทุกครั้งแล้วคือกินกับทุกครั้งนะร้านเนี้ย
ใช่
ไม่ไม่เคยไปฝากผมด้วยมีอะไรติดอยู่
ที่บอกกับแพนเมื่อกี้พูดบอกว่าอะไร
อันอันนี้กินไม่ได้จะเป็นสีเขียว
ตัวเขียวนี่อร่อยนะ
กินไม่ได้เหรอ
คือเป่าฮื้อ
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ หรือว่าก็คือหรือว่าสูตรหรือว่า หรือว่าอะไรก็ได้
อ๋อ ไม่ได้ใช่ไหม
หรือว่าคือติดจูด
ออกจากร้านอาหารนะคะ เรามาแวะที่เซเว่นค่ะ เราชอบกินตัวนี้มากเลยนะคะเพิ่งจะมารู้ตอนวันใกล้กลับค่ะ
ที่เซเว่น แล้วเราก็เอาบาร์โค้ด
อันนี้ใช่ไหม
ใส่ลงไป
ไป โอเค พุช
แล้วก็
แล้วเราก็จะได้สมูทตี้แบบเป็นผลไม้สดๆแท้ๆเลยค่ะ
นี่ป่ะ
หนูไม่เอาอันนี้ของ
ที่เขาแช่แข็งแล้วเอามา
นี่
อาทิตย์
ปั่นค่ะ
ต้องสแกนก่อน
ส่วนกะทิกินเวอร์ชั่น
หยิบกินเลย
แบบว่าไม่ปั่น ชอบแบบนี้ใช่ไหม
หลังจากนั้นเราก็กลับเข้าโรงแรมของเรานะคะ โรงแรมมารุธานีโอเวโนะค่ะ ตอนที่จองโรงแรมนี้มานะคะ เขาจะเขียนว่าเขามีห้องสูบบุหรี่อย่างเดียวค่ะ แต่พอเรามาดูที่หน้าลิฟต์เขาจะมีบางชั้นนะคะ ที่เป็นบุหรี่และไม่บุหรี่ให้เรา request ไว้ด้วยนะคะ ว่าเราเอาห้องแบบไม่สูบค่ะ
The next day.
เช้าวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่
นี่นะคะ ถ้ารู้สึกหนาวนะคะ ก็ลงไปขอฮีตเตอร์จากที่เคาน์เตอร์ด้านล่างได้นะคะ เขาจะให้ตัวเล็กๆแบบนี้มาค่ะ แต่ก็ ทำงานดีนะคะ มันจะอุ่น
ปล่อยให้ทุกคนเขานอนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวพิกัดโรงแรมที่เราพักค่ะ
เขาจะอยู่ประมาณใต้ทางด่วนแบบเนี้ย คือถ้าใครเอารถมาก็ ให้ปักหมุดว่ามาโรงแรมฮอปอินค่ะ เนี่ยฮอปอิน หรือว่ามาอาปาก็ได้ แต่ถ้าปักหมุดว่ามามารุธานีมันจะไปอยู่ข้างใน ซึ่งรถเข้าไม่ถึงค่ะ ถ้าใครขับรถมาก็คือจอดตรงนี้ จอดตรงนี้นะคะ แล้วก็เอากระเป๋าเข้าได้เลย จะสะดวกกว่าให้ดูข้างใน ตามนี้นะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นด้านหลังของโรงแรมมารุธานีนะคะ ซึ่งเป็นถนนคนเดินใน ueno เนี่ยแหละค่ะ เป็นตลาดอเมโยโกะอะไรพวกนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็คือเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งของโรงแรม ก็คือสรุปว่ามันมีสองทาง
แล้ววันนี้นะคะก็จะเป็นวันที่เราจะต้องเดินทางกลับประเทศไทยแล้วค่ะ
เข้าที่มันไม่ถึง
แต่ช่วงเช้านะคะเราก็จะ
ตรงนี้เอง
free day กันค่ะ เราเองนะคะจะแยกไปที่บุ๊กออฟค่ะส่วนกะทิปาแล้วก็อาแพนนะคะ
เดี๋ยวยืน
เขาจะไปสวนสัตว์ ueno กันค่ะ เดี๋ยวเราขอวับไปตอนสี่โมงเย็นเลยนะคะ ที่เรากลับมาเอากระเป๋าที่โรงแรมอะค่ะ แล้วเราก็จะมุ่งหน้ากันไปที่สนามบินแล้วค่ะ เรานัดกับเพื่อนที่มาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นที่สถานีรถไฟแล้วก็กลับประเทศไทยพร้อมกันค่ะ เราขอวับไปที่สนามบินเลยค่ะ
ตอนนี้เราเช็คอินแล้วนะคะ กำลังจะ เตรียมเข้าเกต แต่ว่าเดี๋ยวมาเข้าห้องน้ำก่อน
ไฟที่เรากลับไทยในวันนี้จะเป็นของ Air Asia X เวลา สามทุ่มสิบห้า ค่ะ กลับประเทศไทยแล้วค่ะสำหรับการเดินทางที่ยาวนานมากๆทริปนี้นะคะเรา stop over ที่มาเก๊านอนฮ่องกงหนึ่งคืนมาเก๊าหนึ่งคืนและญี่ปุ่นอีกสิบสองคืนค่ะแล้ววันนี้ก็ถึงวันที่ต้องกลับไทยแล้วขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามเดี๋ยวทริปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนยังไงมาติดตามรอดูกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ